สวัสดีครับ ช่างเบิร์ดเสือศูนย์ห้า สารพัดช่าง อาหารการเกษตรและบันเทิงครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับท่าน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับครับก็จะประกอบไอ้แหวนก่อนนะครับ การประกอบแหวนก็ประกอบไอ้แหวนกวาดน้ำมันก่อนนะครับ ใส่แหวนลานไปก่อนนะครับแหวนลาน เดี๋ยวค่อยมาจัดปากแหวนทีหลังนะครับ แต่ว่าแหวนลานนี่ผมเอาใส่ไปจัดไปเลยก็ได้ครับผมจะบอกการจัดปากแหวนนะครับ ตอนนี้ผมเอาปากแหวนลานครับมาอยู่ด้านนี้นะครับ คราวนี้เราก็ใส่แหวนกวาดน้ำมันตัวแรกครับ ครับเราจะใส่ตัวล่างก่อนนะครับ แหวนกวาดน้ำมันนี่ไม่มี mark ไอ้ไหนอยู่ล่างอยู่บนนะครับแต่ว่าถ้าแหวน ไอ้แหวนอัดสองตัวนี่มี mark อยู่นะครับ mark ก็คือตัวเลขเบอร์ยี่สิบห้านะครับที่เขาตอกไว้ที่ปากแหวนนะครับ อันนี้จะหงายขึ้นบนนะครับตัวเลขจะหงายขึ้นบน ครับตอนแรกผมเอาเอาแหวนกวาดน้ำมันอยู่ฝั่งนี้นะครับต่อไป ไอ้ไอ้แหวนแหวนลานนะครับแหวนลานกวาดน้ำมันนะครับใส่ก่อนนะครับเอาแหวนกวาดน้ำมัน ใส่ตามนะครับใส่ตัวล่างก่อนนะครับ ก็เอาปาก เอาปากไปอยู่ตรงข้ามกับ ปากแหวนกวาดน้ำมันนะครับ การจัดปากแหวนนะครับ ครับจะ อธิบายให้เพื่อนๆได้ ฟังอีกหน่อยนะครับเกี่ยวกับการจัดปากแหวนนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ลูกสูบ ไอ้นี่คือลายลายลูกสูบนะครับสลักลูกสูบตัวนี้สลักลูกสูบ ครับสลักลูกสูบลายนี้นะครับ เวลา เวลาเครื่องทำงานนะครับเครื่องก็จะหมุนอย่างนี้นะครับ จะหมุนแบบนี้นะครับ ลูกสูบมันก็จะขึ้นลงครับขึ้นลงแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับขึ้นลงครับแล้วแต่การหมุนนะครับหมุน เกิดหมุนหมุนทางขวามันก็จะขึ้นลงแบบนี้นะครับถ้าหมุนซ้ายมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับส่วนนี้ของลูกสูบ ล่างด้านล่างกับด้านบนนี่จะเป็นส่วนที่มา มากระทบกับไอ้ผนังกระบอกสูบล่างบนนี่นะครับ เขาเรียกว่าแรงกระทบข้างนะครับ ช่างเขาจะเรียกว่า ช่างช่าง ช่างแบบผมนะครับช่างเทคนิคนะครับ เพราะว่าผมจบเทคนิคมานะครับ ผมเป็นช่างเทคนิคนะครับจบ ช่างยนต์ครับเทคนิคนะครับปวสช่างยนต์นะครับ เรียกว่าแรงกระทบข้างนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า side thrust นะครับ side thrust คือแรงกระทบข้าง การจัดปากแหวนนะครับ อย่าให้ปากแหวนอยู่ อยู่ที่ลูกสูบมันไปสัมผัสกับ กับไอ้กระบอกสูบนะครับ ให้จัดอยู่ด้านนี้นะครับ สองด้านนี้นะครับซ้ายขวาด้านนี้นะครับ ล่างบนนี่ห้ามจัดนะครับ โอเคนะครับเข้าใจนะครับ เพราะถ้าเราจัดปากแหวนมาอยู่ ด้านที่มันมากระทบกับไอ้กระบอกสูบ มันก็จะทำให้ปากแหวนสึกนะครับช่วงมันตบ กระตบมันก็ปากแหวนก็สึกสึกไปเรื่อยครับเดี๋ยวก็แรงอัดก็รั่วนะครับประมาณนั้นนะครับ โอเคครับตัวสองครับตัวแรกเราอยู่ฝั่งนี้นะครับปากแหวนกวาดน้ำมัน ตัวที่สองเราก็เอาปากแหวนไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ไปอยู่ตรงข้ามกันนะครับ แรงอัดได้ไม่รั่วนะครับ จุดประสงค์ก็คือไม่ให้แรงอัดรั่วนะครับถ้าอยู่ฝั่งเดียวกันมันก็จะรั่วนะครับ มันไม่มีอะไรกั้นนะครับมันถ้ามันตรงกันอยู่ฝั่งเดียวกันครับ แหวนกวาดน้ำมันก็ดูใส่ดีครับแต่มันไม่เข้าร่องมันก็เวลาเราประกอบเข้ากับ เข้ากับกระบอกสูบมันจะเข้ายากนะครับถ้าแหวนมันไม่เข้าตำแหน่งมัน มันจะมีปัญหากับแหวนลานนี่นะครับบางทีไงปากแหวนลานมัน มันไม่เข้าที่ครับมันไปเกยกันมันก็ ทำให้แหวนไอ้สองตัวครับแหวนกวาดน้ำมันบางๆสองตัวมัน มันไม่เข้าร่องนะครับ ต้องดูแหวนไอ้แหวนลานดีๆก่อนนะครับแหวนลาน ถ้าบีบไม่เข้าอย่างนี้ก็ไม่เข้าตำแหน่งนี้ แสดงว่ามัน ไปค้ำแหวนลานอยู่นะครับ มันจะมีปัญหาตอนเราประกอบ ลูกสูบเข้ากับกระบอกสูบนะครับ โอเคครับมันต้องอิสระเรากดมันต้องได้นะครับถ้ากดแล้วกดแล้วมันค้ำๆไม่เข้าแสดงมันไม่เข้าหรอกครับโอเคครับ ครับต่อไปครับแหวนอัดตัวที่สองนะครับ เราใส่ตัวที่สองก่อนนะครับตัวดำ ตัวตัวสองนะครับ ตัวเหลื่อมๆนี่ตัวแรกนะครับ ที่เขาไว้ตัวแรกเพราะว่าตัวนี้มันจะแข็งกว่าเขาจะชุบแข็งไว้ครับมันจะอยู่ด้านบนครับ ด้านบนส่วน กระบอกสูบตรงนี้ครับมันก็อยู่ติดกับฝาสูบนะครับฝาสูบอยู่ด้านบน มันมีความร้อนมากนะครับเขาก็เลยเอา ตัวขาวที่เขาชุบแข็งไว้ด้านบนนะครับเพื่อไม่ให้แหวนมันสึกหรอมากนะครับ จุดมุ่งหมายมีแค่นั้นนะครับ เราก็มาดู mark ที่ปากแหวนนะครับ โอเคครับ mark นะครับเห็นเห็นไหมครับ เลขยี่สิบห้าอยู่ตรงนี้ครับ ในกล้องไม่รู้ไม่ไม่ทราบไปเห็นไหมครับมีเลขยี่สิบห้านะครับเราเอา หมายเลขยี่สิบห้าขึ้นบนนะครับเราจะเอาไว้ฝั่งไหนเอาไว้ฝั่งนี้ก่อนก็ได้ครับ ค่อยๆนะครับแหวนอัดตัวนี้มัน มันก็กรอบอยู่นะครับมันมันไม่เหมือนแหวนในกวาดน้ำมันนะครับแหวนกวาดน้ำมันมันอ่อนครับเข้าง่าย ไอ้นี่ลองใจเย็นนะครับค่อยๆง้างเข้านะครับ ง้างง้างแรงไม่ได้ครับล้างแรงๆแล้วมีโอกาสปากแหวนหักนะครับไอ้แหวนหักนะครับ โอเค โอเคนะครับ ตัวที่สองแหวนอ่ะตัวที่สองอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ตัวแรกต้องอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็ดู ตัวเลขที่ปากแหวนโอเคครับอยู่ด้านบน ครับตัวนี้ แล้วก็มาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ครับผมก็จะบอกละเอียดนะครับเทคนิคการ ประกอบการใส่ครับโอเคนะครับ ปากแหวนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้อยู่ตำแหน่งนี้ครับจะไปหมุนปากแหวนอีกนะครับมันก็จะเคลื่อนเราจัดปากแหวนเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราก็ มาประกอบเข้ากับ เอาการประกอบเข้ากับลูกสูบนะครับ ครับก่อนจะไอประกอบการเข้าลูกสูบก็ หยอดน้ำมันสลักก่อนนะครับสลักลูกสูบ ใส่ไปครับใส่ด้านที่เราถอดปิ้นล็อกออกแล้วนะครับด้านนี้ผมมาปิ้นล็อกออกนะครับด้าน ส่วนด้านนี้มีปิ้นล็อกอยู่นะครับ ครับคราวนี้มาดู mark ครับ mark ก้าน ก้านสูบกับลูกสูบนะครับ ให้เอาด้านนี้นะครับ เห็นไหมครับก้านสูบมันจะเป็นสั้นกับยาวนะครับ อันนี้คือด้านยาวนะครับอันนี้ด้านสั้น เอาด้านยาวครับให้ตรงกับ mark mark ที่หัวลูกสูบเห็นไหมครับ เป็นจุดดำๆนี่ครับเห็นไหมครับ ครับโอเคนะครับเข้าใจนะครับเอา mark ที่หัวลูกสูบ ครับให้ตรงกับ ก้าน ด้านยาวหรือว่าก้านด้านยาว ให้ตรงกับ mark ที่หัวลูกสูบนะครับแค่นั้นนะครับ เราก็ใส่ไปเลยครับ โอเค ใส่ปิ้นล็อกไอ้ก้านสูบนะครับไอ้ปิ้นล็อกสลักก้านสูบนะครับ จับดีนะครับระวังมันจะ มันจะกระเด้งมันจะดีดหายนะครับเราเอามือกดช่วยไปด้วยครับ แล้วก็ค่อยเอาไอ้ไขควงปากแบนบางๆนะครับ ยัดเข้าไปครับโอเคครับเข้าเลยครับ ตำรวจดูดีต้องเข้านะครับ เข้าในร่องนะครับถ้าไม่เข้าร่องแล้วมันหลุดได้ สลักมีสิทธิ์โผล่มาข้างนอกนะครับมันมากินเสื้อไอ้มากินกระบอกสูบนะครับต้องดูดีๆนะ โอเคนะครับ